สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนจ้า ส้มซ่าพาแซ่บมาละค่ะมื้อนี้ส้มบ่ได้พามาแซ่บค่ะพี่น้องส้มพามาแจ้งข่าวเนาะค่ะ แจ้งข่าวเรื่องเพจค่ะพี่น้อง เพจทาง Facebook เนาะค่ะ ด้วย2เพจนี่ที่ส้มขึ้นให้นี่บ่แม่นเพจของส้มค่ะพี่น้อง ซึ่งส้มซ่าพาแซ่บนี่ยังไม่ได้เปิดเพจค่ะพี่น้อง ส้มมีช่องก็คือทางช่อง YouTube อย่างเดียวค่ะตอนนี้ค่ะ พี่น้องค่ะเนาะค่ะ ที่ส้มออกมาแจ้งก็คือเพื่อให้พี่น้องได้รับทราบเนาะค่ะพี่น้อง แต่ก่อนอื่นส้มก็ต้อง ขอขอบคุณอ้ายฮักเนาะค่ะพี่น้องอ้ายผู้เพิ่นที่ติดตามส้มมาแต่ดนส้มขออนุญาตออกนามเนาะค่ะไอ้บ่าวอีดเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นได้แจ้งส้มมาทางคอมเมนต์ทางใต้คลิปเนาะค่ะ ว่ามีเพจบางเพจเอาคลิปส้มไปลงเนาะค่ะพี่น้องส้มก็เลยได้เข้าไปเช็คเข้าไปตรวจสอบเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องก็เป็นเรื่องจริงค่ะพี่น้อง มีเพจอยู่2เพจค่ะพี่น้องที่ส้มขึ้นให้เลยนี่ค่ะ เป็นเพจที่เอิ้นว่าหยังค่ะ ขโมยคลิปของส้มไปเนาะค่ะ ดูดคลิปของส้มไปเพื่อไปลงเพจเป็นของเจ้าของเปิดสร้างรายได้เป็นของเจ้าของเองเนาะค่ะ พี่น้อง นี่ล่ะค่ะส้มก็เลยออกมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะว่าเพจนั่นน่ะส้มยังบ่ทันเปิดเพจค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็มาขอความกรุณาจากพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะซอยส้มแน่ค่ะ เพราะว่าส้มก็บ่ได้มีความรู้ทางด้าน IT เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะก็ซอยเป็นกำลังแรงใจแล้วก็บ่สนับสนุนโจรเนาะค่ะพี่น้องส้มขออนุญาตใส่คำว่าโจรเลยค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าขโมยของของคนอื่นไปลิขสิทธิ์ของคนอื่นไปนี่บ่แม่นเรื่องดีก็คือโจรโตเป็นๆนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะเนาะค่ะ นั่นล่ะค่ะส้มก็เลยออกมาแจ้งพ่อแม่พี่น้อง ถ้าส้มเปิดเพจทั้ง Facebook ส้มก็สิแจ้งพ่อแม่พี่น้องไปอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ ตอนนี้ส้มกำลังเปิดเพจอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่มีวิธีที่จัดการกับเรื่องแบบนี้ก็แนะนำส้มเข้ามาได้เลยเนาะค่ะ ขอความกรุณาซอยส้มหน่อยค่ะ เพราะว่าส้มแรงเดียวนี่ส้มก็อาจสิสู้บ่ไหวค่ะพี่น้องค่ะ จากการทำคลิปเนาะค่ะก็มีการลงทุนลงแรงกว่าสิได้แต่ละคลิปเนาะค่ะพี่น้องค่ะ 3-4 ชั่วโมงค่ะ กว่าสิได้แต่ละคลิปเนาะค่ะ ลงทุนลงแรง แล้วอยู่ดีๆมื้อนึงมีขโมยมาขโมยไปก็คือเป็นการจับโจรนะคะพี่น้องอาจสิจับบ่ได้ 100% แต่ก็ส้มก็ได้ออกมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องเพื่อให้รับทราบและก็รู้ว่าเพจนั่นบ่แม่นเพจของส้มเนาะค่ะก็สิได้บ่ไปสนับสนุนบ่ได้ไปหลงกลเนาะค่ะพี่น้องค่ะจ้ะนี่ล่ะค่ะที่ส้มออกมาแจ้งข่าว กว่าสิได้แต่ละคลิปเนาะค่ะพี่น้องคะมันก็ยาก มันอาจสิเฮ็ดให้คนทำคลิปท้อได้เลยเนาะค่ะพี่น้องคะเพราะว่า ส้มเข้าใจเลยเพราะว่าส้มมาโดนกับเจ้าของเอง ก็คือรุ่นพี่ที่เพิ่นทำช่องมา หลายๆช่องเพิ่นก็โดนมาอาจสิเป็นเรื่องปกติแล้วแต่เพิ่นก็ ส้มเข้าใจเลยว่าความรู้สึกเพิ่นบ่แตกต่างจากส้มเลยก็คือคนทำคลิป ทำ มาหากินสุจริตเนาะค่ะพี่น้องทุกสิ่งทุกอย่างทุกอาชีพสุจริต แล้วพอเฮ็ดไปแล้ว แล้วมาโดนแบบนี้เนาะค่ะพี่น้อง ขโมยของคนอื่นไปนี่ ความรู้สึกถามว่าท้อบ่ก็ท้อค่ะพี่น้อง แต่ก็สู้ค่ะ เพราะว่า เฮามีสมองมีปัญญาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แต่คนที่ขโมยคลิปเฮาไป มันก็มีสมองมีปัญญาคือกันล่ะค่ะแต่ว่า เฮ็ดในสิ่งที่ผิด ขโมยของคนอื่น อยากมีรายได้ทางลัดเนาะค่ะพี่น้องคะ นั่นล่ะค่ะส้มก็เลยออกมา แจ้งข่าวพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะมันบ่แม่นเรื่องดีค่ะพี่น้องคะ ที่เอาคลิปของคนอื่นไปลงเป็นของเจ้าของเองเนาะค่ะเพราะคนทำคลิปเขาก็ลงแรงลงทุน เมื่อย กว่าสิได้ออกมาแต่ละคลิปเนาะค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะส้มก็เลยมาขอความร่วมมือและก็ ความกรุณาจากพ่อแม่พี่น้อง ที่ติดตามส้มมาทุกๆคนเนาะค่ะพี่น้องคะ ซอย กำจัดก็ได้ค่ะพี่น้องกำจัดเพจนี้ค่ะ2เพจนี้ค่ะพี่น้องคะ ส้มบ่ได้ ออกมาประจานหรือว่าออกมาแฉเนาะค่ะ แต่เขาเฮ็ดในสิ่งที่ ผิด กฎหมายค่ะพี่น้องคะ เอาของคนอื่นไปเป็นของเจ้าของเอง ก็คือเป็นโจรเนาะค่ะพี่น้อง ทุกคนมีปัญญามีสมอง อาจจะบ่เท่ากันแต่ทุกคนเฮ็ดได้ แต่บ่จำเป็นต้องมาขโมยของคนอื่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ล่ะค่ะส้มก็เลยขออนุญาตมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ ถ้าท่านใดที่ มี ความสามารถทาง IT ก็แนะนำส้มแหน่ หรือว่า ส้มเข้าไปแล้วล่ะค่ะในเพจนั่น ส้มเข้าไปแก้ไขในแบบว่าเบื้องต้นค่ะพี่น้องคะในแบบแจ้ง เข้าไปในแบบว่า ให้เขาลบคลิป ทุกคลิปเนาะค่ะ มีเพจหนึ่งอีสานพาแซบเนี่ยค่ะอีสานกินแซบค่ะพี่น้องขออภัยอีสานกินแซบ ส้ม ออก ชื่อเพจเลยล่ะค่ะ อีสานกินแซบเนี่ยเอาคลิปส้มไป10กว่าคลิปละค่ะพี่น้อง10กว่าคลิปนะคะแต่ว่าอีกเพจหนึ่งที่เป็นสื่อภาษาอังกฤษนี่ค่ะ เอาคลิปส้มไปประมาณ 7-8 คลิปค่ะพี่น้องค่ะ นั่นล่ะค่ะ ก็เลย เข้าไปเช็คเบิ่งแล้ว แล้วก็จัดการเบื้องต้น เบื้องต้นก็คือ แจ้งไปให้เขาลบคลิปค่ะพี่น้อง ลบคลิปก็คือ เป็น ทรัพย์ทางปัญญาเนาะค่ะ ทรัพย์ทางปัญญา ก็คือคลิปนั้นบ่แม่นของเพิ่นล่ะขอให้เพิ่นลบไปเนาะค่ะพี่น้อง แต่ส้มก็บ่ฮู้ว่า ความคุ้มครองของ Facebook นี่ คุ้มครองลิขสิทธิ์ทาง Facebook นี่เป็นแบบใดเนาะค่ะส้มก็ยังบ่ได้ศึกษาค่ะพี่น้องค่ะส้มก็ได้แก้ไขเบื้องต้นไปอาจจะบ่ 100% แต่ก็ส้มก็ได้ งมอยู่ 2-3 มื้อค่ะพี่น้องมันก็เฮ็ดให้เครียดเนาะค่ะเฮ็ดให้เครียดเฮ็ดให้แบบ บ่มีสมาธิที่จะเฮ็ดคลิปหรือว่า ตอบคอมเมนต์พ่อแม่พี่น้องมันเสียเวลาตรงนี้ค่ะพี่น้องคะ เนาะค่ะ ในคนที่ทำมาหากินสุจริตเนาะค่ะพี่น้องส้มก็ กราบขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้อง เนาะค่ะ ที่ส้มมาแจ้ง ข่าวแล้วก็ขอคำแนะนำขอคำปรึกษาขอความช่วยเหลือค่ะพี่น้องขอความช่วยเหลือเนาะค่ะ จากพ่อแม่พี่น้องทั้ง ชาว YouTube เนาะค่ะ ทุกๆคนที่ ทุกๆท่านที่เขามาติดตามรับชม เป็น พ่อแม่พี่น้องเป็นลุงป้าน้าอาของส้มเนาะค่ะพี่น้องทุกคน ส้มให้ความสำคัญทุกๆคนค่ะพี่น้องคะ นั่นล่ะค่ะ ส้มก็ขอความกรุณาตรงนี้ให้พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่มีคำแนะนำก็แนะนำส้มเข้ามามีวิธีจัดการแบบใดก็ ซอยส้มเลยค่ะพี่น้องคะส้มก็เว้าตรงๆเลยเนาะค่ะ เนี่ยค่ะขอบคุณ ที่ติดตามรับชมเนาะค่ะพี่น้องพ้อกันใหม่ในคลิปกินเนาะค่ะในคลิปกิน เดี๋ยวส้มก็สิ จะตามคำขอของแนะนำของพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะพี่น้องในคลิปกินปกติส้มก็บ่ได้เป็นคนที่เว้าหลายเว้าเก่งอยู่แล้วค่ะพี่น้อง นอกจากว่ามีเรื่องที่แบบที่จะต้องมาแจ้งพี่น้องเนาะค่ะส้มก็ต้องออกมาเว้าในจักหน่อยเพื่อให้พี่น้องเข้าใจแล้วก็เข้าใจตรงกันเพื่อที่จะบ่ได้ไปสนับสนุนโจรเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพ้อกันใหม่คลิปกินเนาะค่ะส้มซ่าพาเซ่บลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ